สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม คือสั่ง เอส สี่ มานะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เลยนะครับ เพิ่งได้ของมาวันนี้ แล้วก็ผมลองเปิดเครื่อง แกะกล่องเปิดเครื่องได้ไม่ถึง ห้า นาทีประมาณ สอง นาทีด้วยซ้ำ ตอนนี้คือเปิดเครื่องไม่ติดแล้ว แล้วก็ซื้อมาประมาณ เจ็ดร้อย บาท นะครับ รวมค่าส่ง มีเพื่อนๆน้องๆแนะนำมาให้ผมเอามาแนะนำกับ Galaxy S สี่ เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่น สี่จี รองรับ สามจี สี่จี แล้วก็ตัวนี้มันรองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ด้วย แต่เสียดาย เปิดเครื่องไม่ถึง ห้า นาทีพัง โอ้โห แล้วผมเนี่ย เนี่ยผมเปิดให้ดูนะครับ มันน่าจะเป็นเครื่องจีนอะนะครับ ผมสั่งซื้อมาใน Facebook นะครับ นี่เลย อันนี้มันยังใหม่ๆอยู่เลย แล้วก็มันมีสติกเกอร์ของภาษาจีนอะถ้าเป็นเครื่องเครื่องไทยแท้ไม่น่าจะมีสติกเกอร์จีนแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมไม่เคยซื้อ เอส สี่ มานะครับ ตอนแรกว่าจะมาทำคลิปแนะนำ เอส สี่ แล้วก็คนที่ขายให้ผมเนี่ยเขาใส่แบตเตอรี่คนละคนละรุ่นมาให้ผมด้วย โอ้โคตรโคตรเซ็งเลยนะครับ เนี่ยขั้วมันจะเป็นสี่ขั้วนะ ขั้วบวกขั้วลบ แต่ว่าแบตก้อนนี้มันเป็นของคนละรุ่นนะครับ แต่ก่อนหน้ามันเปิดติด ผมถ่ายคลิปได้แค่คลิปสไลด์แล้วก็ถ่ายรูป กำลังว่าจะเอาไปถ่ายรูปเพราะว่ารุ่นนี้มันกล้องชัดมาก เวลาใส่แบตแล้วมันจะขึ้นโลโก้ประมาณนี้แล้วก็ดับ แล้วก็เปิดไม่ติดชาร์จแบตไม่เข้าเลยนะครับ แต่ว่าพ่อค้า คนที่ขายให้ผมอ่ะ อ่าเขาจะโพสในเฟซอ่ะ เขาบอกว่ามันใช้ได้ปกติ ผมก็เลยไป ติดต่อสั่งซื้อมานะครับ แล้วก็รอประมาณ เกือบสี่วันเลยนะทุกคน คือเสียดายเงินแล้วก็โคตรเสียเวลาด้วยนะครับ เพราะว่าผมรอตัวเนี้ยเอามาทำคลิปนะ แต่ถามว่าผมจะไปเอาคืนของเงินคืนไหมก็คงไม่หรอก เพราะว่าผมไม่อยากมีปัญหานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่ขายเขาก็คงคิดว่าผมเป็นคนทำพัง แต่แต่ผมบอกเลยนะ ผมผมแค่เปิดเครื่องมาเข้าไปดูระบบ Android มันเป็น Android เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ลอง test หน้าจอแค่นิดหน่อย ถ่ายรูป เข้าไปเปิดกล้องถ่ายรูปแค่นั้นนะครับ แล้วก็ผมก็ไปลงทุนไปซื้อแบตเตอรี่มาด้วยนะครับ ผมคิดว่าแบตเตอรี่ไอ้ไอ้ตัวเนี้ย มันเสื่อม ผมก็ไปซื้อก้อนใหม่มาที่เป็นก้อนเอามาลอง test อ่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเลยนะก้อนเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นสี่ขั้วนะครับ ถ้าแบตของมันอ่ะมันจะเป็นสี่ขั้ว แต่แบตของที่คนแถมมาให้อ่ะมันเป็นแบตสามขั้วนะครับ ประมาณเนี้ย แล้วก็ก้อนเนี้ยซื้อมาก็ ใส่แล้วมันก็เปิดติดนะ แต่ว่าเครื่องมันดับนะครับ น่าจะเป็นที่บอร์ดหรือตัวเมมบอร์ดมันเสีย หรือผมก็ไม่แน่ใจนะมันเป็นที่อะไรนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปถามช่างเลย โคตรเสียดายเลยอะทุกคน เนี่ยประมาณนี้นะครับ เปิดเครื่องเข้าโหมดอ่า Recovery ก็ไม่ได้นะครับ ชาร์จแบตก็ไม่ขึ้นโลโก้แบตเลย ถามว่ามันน่าใช้ไหมรุ่นนี้มันน่าใช้อยู่นะ ถ้าเอามาเป็นเครื่องสำรองนะครับ เหมาะสำหรับเน้นพกพาเป็นเครื่องสำรองไว้เล่นเฟซเล่นไลน์ดู YouTube อ่ะ ยังน่าซื้ออยู่ ว่าตัวนี้มันรองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็รองรับ สามจี สี่จี นะครับ หน้าจอก็ ห้าจุดศูนย์ นิ้วเลย แล้วก็แบตแบตมันอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์ ไปหาซื้อตัวบอร์ดหรือไม่ก็ไปซื้ออีกเครื่องหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเอามาทำคลิปใหม่ ซึ่งจริงๆผมก็ไม่อยากทำคลิปเป็นคอนเทนต์แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าก็เอามาทำให้ดูว่า ผมสั่งซื้อมือถือมา ผมเคยเจอเครื่องพังแบบเครื่องพังไหมเคย นะครับ เสียเงินไปเป็นหมื่นเลยก็มีนะครับ แล้วก็แต่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยทำคลิปอ่ะ เพราะว่ามันมันไม่ใช่คอนเทนต์ที่น่าดูอ่ะ แต่เครื่องนี้มันก็โอ้โหช่วงนี้มันโควิดด้วยนะครับ แล้วก็ เงิน เจ็ดแปดร้อย บาทก็ทำงานประมาณ สามสี่ วันเลยนะ สองสาม วันเลยนะครับ ถึงจะได้มาเงิน เจ็ดแปดร้อย บาทนะครับ อ่ะโอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวไปลอง ถามช่างแล้วก็ลองเทสดู